แอน นึ่งปลาค่ะ น่าทานไหมคะ นึ่งปลาค่ะ หอมยั่วๆนะจ๊ะ ปลา อู้ ใส่ผักเยอะๆนึ่งปลา นึ่งปลาส้มจ้า ปลานึ่งปลานึ่งปลา นึ่งปลานึ่งปลานึ่งปลา พอปลานั้นหายาก น่าทานจัง ผักต้มยั่วๆนะจ๊ะผักนึ่งจ้า ปลาส้มเสร็จแล้วนะจ๊ะ น้ำพริกแจ่วค่ะ
ตรงนี้อันตรายจริงๆนะ
อร่อย
ที่จะผ่านไปได้เลย
นะคะมานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ปลาส้มนึ่งจ้า สงสัยวันนี้จะทานข้าวหมดจานแน่นอนเลย
ย้อนไปทางต้นน้ำทีมพยายามไล่ตามให้ทันเรา
หมดจานไหมจ๊ะไหมจ๊ะแซ่บแซ่บจ้า หม่ำ มีหม่ำด้วยหม่ำขี้ปลานะจ๊ะส้ม ส้มหม่ำขี้ปลา รสชาตินี่แซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ คุณจ้าผักบุ้งต้มผักบุ้งนึ่ง ค่ะ มาแซ่บด้วยกันจ้ะ